เลขมอต้นได้นะ math ไม่ได้ยากเลย ต้องเล่าก่อนนะคะว่า GED อะค่ะ บางคนก็จบแค่ม สาม แล้วก็สอบเลยก็มีเหมือนกันนะ มันจะไม่ยากเท่า SAT แน่นอนนะคะ จากคนที่เคยสอบ SAT Math มาก่อนนะ สงครามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Grand History แล้วก็ World History นะคะ ออกเยอะ อ่าน passage ตอบคำถามแล้วก็มีแบบเหมือนเป็นหลัก สวัสดีค่ะ หนูชื่อไข่มุกนะคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาพูดถึง topic จะสอบ GED เนี่ย ต้องมีพื้นฐานขนาดไหนนะคะ ก็เราเป็นหนึ่งในนักเรียนที่สอบ GED มานะคะ ก็จะมาแชร์กันว่ามันควรต้องมีพื้นฐานขนาดไหนโอเคไปดูกัน เริ่มแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าเราเนี่ยต้องมีพื้นฐานในแต่ละวิชาขนาดไหนนะคะ เรามาทำความรู้จัก GED แบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ GED เนี่ยย่อมาจาก General Education Development นะคะ เป็นการสอบเทียบที่มาจากอเมริกานะคะ จริงๆเนี่ยมันจะมีฝั่งของอังกฤษด้วยชื่อว่า ไอ จี ซี เอส อี นะคะ แต่ว่า ไอ จี ซี เอส อี นะคะ ยากกว่า GED มาก ๆ แล้วก็เด็กส่วนใหญ่ที่สอบ GED บางคนก็จะมาจากหลักสูตร ไอ จี ซี เอส อี ก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อ ไอ จี ซี เอส อี เนี่ยสอบได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า เป็นต้นไป แต่ว่าถ้าเป็น GED อะค่ะจะมากกว่าหน่อยก็จะเป็น สิบหก ปีบริบูรณ์นะคะ ซึ่ง GED อะค่ะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ วิชานะคะ ก็คือ Math นะคะ อาร์ แอล เอ หรือว่า Listening to Language Art นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็น Science นะคะ แล้วก็ Social Study ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเกณฑ์ผ่านของ GED เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ในแต่ละวิชา แต่ว่าอันนี้คือเกณฑ์ผ่านทั่วโลกนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่ว่าประเทศไทยของเรานะคะ มีการขึ้นคะแนน ซึ่งก็ทำให้ใครหลายคนเนี่ยเป็นทุกข์แล้วก็ต้องไป rescore ก็มีเหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนมุกก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ก็คือที่ทปอค่ะ แล้วก็บางมหาลัย แล้วก็จริงมหาลัยส่วนใหญ่ในในประเทศไทยนะคะ จะใช้เกณฑ์ overall หกร้อยหกสิบ นะคะ ก็คือเกณฑ์ overall หกร้อยหกสิบ เนี่ยทปอเพิ่งออก ใครที่สอบ GED นะคะ หลังสิงหาปี หกสามเนี่ยจะต้องใช้เกณฑ์ที่ overall หกร้อยหกสิบ นะคะ นี่คือบางมหาลัย แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกมหาลัย รัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยจะใช้แค่จะใช้ที่ overall หกร้อยหกสิบ นะคะ แต่ว่าจะมีธรรมศาสตร์ที่ใช้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า ในแต่ละวิชาแล้วคือเขาจะแบบ อันนั้นอะมันคือแบบ each เลยอะก็คือแต่ละวิชาก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใช่ไหมคะ แต่ว่าเอ่อถ้าเป็นฝั่งของแบบ มหารัฐบาลอย่างเช่นแบบจุฬาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น overall หกร้อยหกสิบ คือการที่เป็น overall หกร้อยหกสิบอะค่ะ เรายังสามารถแบบเอ้ย ถ้าเราเก่งเลขอย่างเงี้ยเราก็สามารถเทน้ำหนักมาที่เลขได้ แล้วถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยเรายังแบบไม่เก่ง อาร์ แอล เอ หรือว่าไม่เก่ง Science อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเออใช้ Science นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็สามารถแบบ weight น้ำหนักความแบบเอ่อ probability ที่เราจะได้ของเราสิบได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นของธรรมศาสตร์เนี่ย คือเขา fix เลยว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขั้นต่ำนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเข้าที่ไหนก็ต้องไปดู requirement ของเขาก่อนนะคะว่าเขาเอาเท่าไหร่ แต่ก็มีบางมหาลัยในไทยเหมือนกันที่ใช้แค่ หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบห้า ก็คือได้แล้วนะคะ เช่นพวกมหาลัยที่เป็นมหาลัยเอกชนอะไรเงี้ยไม่ได้ขึ้นตรงกับของรัฐบาล ไม่ได้ขึ้นตรงกับทปออะไรเงี้ยเขาก็จะใช้แค่ ร้อยสี่สิบห้า นะคะ ก็มีเหมือนกันแนะนำให้ทุกคนแบบดูก่อนว่าจะไปเรียนที่ไหนหรืออะไรนะคะ ก็ ลองดูว่าเขาใช้ requirement กันเท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะเรามาฟังพื้นฐานที่แบบเราจะเข้าเรื่องกันแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของตัว GED เนี่ยเราต้องมีพื้นฐานขนาดไหนเนาะ ก็เดี๋ยวมุกจะขึ้นให้ก่อนนะคะว่า สี่ วิชาเนี่ยแต่ละวิชาออกหัวข้ออะไรกันบ้างนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะ เล่าเรื่องพื้นฐานให้ฟังนะคะ ก็มุกจะเริ่มที่ตัว math ก่อนนะคะ ซึ่ง math เนี่ยเอาจริงๆว่าถ้าเกิดว่าใครพอทำเลขมอต้นได้นะ math ไม่ได้ยากเลย ต้องเล่าก่อนนะคะว่า GED อะค่ะ บางคนก็จบแค่ม สาม แล้วก็สอบเลยก็มีเหมือนกันนะ บางคนอะมุกเห็นเพื่อนมุกบางคนก็คือไม่ได้เรียนมปลายก็สามารถสอบได้ อย่างของเราอะเราเรียนมปลายปีหนึ่งก็คือม สี่ ใช่ไหมคะ แล้วม ห้า เราออกมาสอบเทียบเนาะ แต่ว่าบางคนเนี่ยมปลายไม่ต้องเรียนเลย เพราะว่าคือมันอาจจะแบบเนื้อหาไม่ได้ใช้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย รู้สึกว่าถ้าเกิดตั้งใจเรียนเลขมต้นมาอย่างเงี้ย รู้สึกว่าได้ แล้วก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถขนาดนั้นนะคะ ทุกคนลองเอาหัวข้อเนี่ยไปลองแบบเออ search ดูว่าแบบเอ้ยหัวข้อนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันไม่ได้ออกลึกขนาดนั้นอะไรเงี้ย เท่าที่จำได้นะ เท่าที่แบบเคยสอบเพราะว่าสอบมาผ่านมา ผ่านมาหลายเดือนมากแล้วอะคือมุกสอบตั้งแต่เดือนมิถุนาปีหกสาม ตอนนี้ที่นั่งอ่านอยู่อะคือเดือนกุมภาปีหกสี่นะคะ ก็ผ่านมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยจำไม่ค่อยได้นะคะอืมแต่ว่าที่จำได้แน่ๆเนี่ยก็คือมันจะไม่ยากเท่า SAT แน่นอนนะคะ จากคนที่เคยสอบ SAT Math มาก่อนนะคะ รู้สึกว่าไม่ยากเท่า SAT แน่ๆเนาะแล้วก็ตัวเอ่อ math ของเขาอะเรารู้สึกว่าเนื้อหามันไม่ได้แบบเข้าถึงยากขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบถ้าเกิดใครที่เป็นคนแบบไม่ชอบเลขมาก ๆ แบบเราอะอาจจะมีแบบบางส่วนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากแบบยากนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนมุกจะบอกว่าถ้าเราไปเจอสิ่งที่เรียกว่า SAT Math นะคะเลขใน GED เนี่ยก็คือง่ายไปเลย <laughs> ง่ายมากๆไปเลยรู้สึกว่าถ้าใครที่แบบตั้งใจเรียนเลขมาหรือว่าใครที่แบบเออไม่ต้องตั้งใจเรียนมากขนาดเกรดสี่แต่แบบพอมีพื้นฐานนิดนึงอะไรเงี้ยเลขใน GED อ่ะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ มันยังพอแบบไปต่อได้เนอะรู้สึกว่าเอออาจจะไม่ต้องมีพื้นฐานแน่นมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแค่เอาให้แบบพอทำเป็นระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้แล้วเท่าที่จำไม่ผิดนะคะ ที่จำได้นะมันจะเป็นพวกแบบพหุนาม ดีกรีกำลังสองหรือเปล่า ที่มันเป็น คือมุกก็จำอะไรไม่ค่อยได้จำแบบแม่นๆได้แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมากนะคะเดี๋ยวมุกจะลองแปะที่มุกแบบพอจำได้ไว้ให้นะคะ ว่าแบบออกอะไรบ้างอะไรเงี้ยต่อมาเราจะมาที่วิชาโซเชียลกันนะคะ เป็น social study หรือว่าพวกสังคม ซึ่งอันเนี้ยแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใครจะสอบนะคะ แนะนำให้ไปดูพวกแบบเอ่อสงครามต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองหรือว่าแบบเอ่อสงครามต่างๆอ่ะ แล้วก็แนะนำให้ดู American History แล้วก็ World History นะคะ ออกเยอะอยู่สมควรเลย แล้วก็พวกประธานาธิบดีของอเมริกาอะไรเงี้ย คนเก่าๆ คนสำคัญสำคัญอะไรเงี้ย หรือว่าพวกแบบที่จำได้นะ เท่าที่จำได้นะ ก็จะมีแบบโทมัสเจฟเฟอร์สันอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบหลายคนมากแต่เราจำรายละเอียดไม่ได้นะคะ ทุกคนมุกสอบมาแบบ หกเจ็ดเดือนแล้วก็คือจำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าเท่าที่จำได้ก็จะมีแบบพวก เอ่อ founding father อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นคนค้นพบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเยอะแล้วก็มีจอร์จวอชิงตันบ้างเล็กน้อย แล้วก็เท่าที่เจอมานะมีจอร์จบ้าง แล้วก็จะมีพวกแบบโทมัสเจฟอะไรเงี้ยแล้วก็มีเอ่อ <clears throat> โทมัสเพนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหลายคนมากๆแต่ว่าแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปดูพวกสงคราม สงครามโลกหรือว่าแบบสงครามอะไรอย่างเงี้ย สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็สาเหตุของมันอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบสงครามแบบที่จำได้ที่เคยเรียนนะก็จะมีแบบ Korean War แล้วก็แบบพวกสงครามต่างๆนานา คือสงครามแบบเยอะมากนะคะแนะนำให้ทุกคนอะไปอ่านเกี่ยวกับสงครามเยอะๆนะคะ ต่อมานะคะคือวิชา อาร์ แอล เอ นะคะ หรือว่า Listening to Language Art ซึ่งอันเนี้ยพอจำได้คร่าวๆนะคะ ก็คือการอ่าน passage ตอบคำถาม แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นลากคำไปตอบอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกข้อเอ่อทุกข้อส่วนใหญ่ในตัว GED อะค่ะ ทุกอันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการลากคำตอบไปตอบแบบ drag and drop อะไรเงี้ย แล้วก็มีพวกแบบ เอ่อ ให้เลือกเป็น choice อะไรเงี้ย แต่ว่าอันเดียวที่มีให้เราพิมพ์เป็น essay อะก็คือ อาร์ แอล เอ นะคะ แต่วิชาอื่นเนี่ยไม่มีนะคะ จะมีแค่อันนี้อันเดียวที่มี แล้วก็คือข้อมูลที่เขาให้มาใน passage ที่เป็นเอ่อ essay ของเขาอะคือเขาให้ข้อมูลมาเยอะมาก ให้ข้อมูลมาแบบละเอียดมาก แล้วเราก็แบบเอาจากข้อมูลที่เขาให้มามาแบบพิมพ์อะไรเงี้ย ใช่ค่ะ มันจะเป็นเหมือนกับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันคือการแบบถกเถียงกันของสองฝั่งอะไรเงี้ยในเรื่องต่างๆ ที่จากที่เคยเจอมานะ มันเป็นการเหมือนแบบเถียงกันในเรื่องเรื่องนึงอะไรเงี้ย แบบแบ่งเป็นสองฝ่าย เราก็จะแบบมาดูว่า เออเราอะของเราอะเราเห็นด้วยกับฝ่ายไหนอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาเขียนให้แบบเป็นยังไงเป็นยังไง แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ การเขียน essay ก็คือเราควรที่จะแบบว่าใส่คอมมาให้ถูก ใส่เครื่องหมายให้ถูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบพวก full stop อะไรเงี้ย ก็คือใส่เครื่องหมายให้ถูกนะคะ เพราะว่าเขาคิดคะแนนจากตรงนั้นด้วยเนาะ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าจะทำ essay ในเอ่อ อาร์ แอล เอ นะคะ ก็ให้ดูพวกแบบเออ punctuation อะไรเงี้ย แล้วก็การเว้นการอะไรเงี้ยให้มันถูกนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะแบบ strict กับตรงเนี้ย วิชาสุดท้ายนะคะก็คือวิชา science นะคะ หรือวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเอง ซึ่งเรารู้สึกว่าวิทย์มอต้นอะก็คือทุกคนเอาจริงว่าทุกอย่างมารวมไว้ในมอต้นหมดเลย แค่เราแบบอาจจะแบบอะไม่ไม่จำเป็นต้องเกรดสี่ในมอต้นนะ หมายถึงว่าให้แบบพอรู้ว่าเราเรียนอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย พวกแบบเกี่ยวกับมอต้นอย่างเงี้ยออกเยอะมากนะคะ สิ่งที่แบบอยู่ในมอต้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าถ้าถามว่าต้องมีพื้นฐานขนาดไหนเงี้ยเราจะตอบแบบเป็นกลางๆนะก็คือ แค่พอได้ก็ได้แบบคือแค่พอได้อะมันก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ต้องแบบ เฮ้ยต้องแบบเกรดสี่หรือเปล่าหรือสอบ GED ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นนะคะ แต่ว่าถ้าถามแบบเอออยากให้ตั้งใจ เพราะว่าคือถ้าจะสอบอะตอนนี้คือคะแนนในแบบถ้าจะเข้ามหาลัยในประเทศไทยอะพวกแบบมหาลัยรัฐบาลส่วนใหญ่อะมันก็ใช้เป็นแบบ overall หกร้อยหกสิบกันหมดแล้วเรารู้สึกว่าหลังๆอะ GED ก็คือแบบยากขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะคะ คือการทำให้ผ่านมันอาจจะไม่ได้ยาก แต่การทำให้ได้คะแนนเท่าที่ต้องการอะนั่นแหละคือสิ่งที่ยาก เพราะว่า หกร้อยหกสิบแบบบางคนก็ได้ไปถึงบางคนก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมีเพื่อนหลายคนมากที่แบบขาดสามคะแนนขาดหนึ่งคะแนนขาดสิบเอ็ดคะแนนอะไรอย่างเงี้ยขาดแปดคะแนนขาดเก้าคะแนนคือมีหมดเลยแล้วรู้สึกว่าเออคือการทำให้ผ่านอะไม่ยากนะแต่การทำให้แบบได้คะแนนถึงในสิ่งที่ต้องการอะยากใช่ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนแบบเวทคะแนนดีๆแล้วก็กระจายความเสี่ยงดีๆนะคะแล้วก็ทุกอย่างเลยอยากจะให้ทุกคนแบบตั้งใจให้เต็มที่นะคะเราเชื่อว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าเกิดว่าแบบเราตั้งใจทำจริงๆอะนะแล้วก็แบบเออทุ่มเทกับมันจริงๆแล้วก็แบบใส่ใจกับมันจริงๆนะคะโอเคก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย